บอยรถบ้านสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าแฟนเพจบอยรถบ้านทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับพี่ม่อนอีกเช่นเคยแล้วก็วันนี้นะครับอีกเช่นเคยเจอผมวันนี้ก็จะมาแนะนำรถอีกหนึ่งรุ่นที่บอยรถบ้านมีการปรับราคาลงมาให้กับลูกค้าผู้บริโภคที่อยากได้รถกลุ่มรถครอบครัวขนาดเล็ก โอเคกับเจ้าคันนี้เลยนะครับ Honda FREED เครื่องยนต์ 1.5 ตัว E ปี 2011 เจ้าคันนี้เนี่ยต้องบอกกันเลยว่าปรับราคาจากราคาปกติ 489,000 แต่วันนี้บอยรถบ้านขาย 459,000 ลดราคาพิเศษ 30,000 บาทกันเลยทีเดียวอ่ะเมื่อบอกราคากันไปเบื้องต้นแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะของตัวรถกันว่าเจ้าคันนี้มีความโดดเด่นอย่างไรบ้าง ไปเดี๋ยวเริ่มไปดูในส่วนของรอบๆคันกันก่อนอย่างเจ้า Honda นะครับ FREED คันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ตัวไฟหน้ารุ่นนี้ยังเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflection อยู่นะครับหรือเรียกอย่างว่าหลอดไส้เนาะก็รุ่นนี้ยังไม่เป็นหลอดแบบโปรเจคเตอร์แต่มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทางด้านหน้ามารอบๆคันนะครับเจ้าคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะครับล้อมาเรียบร้อยแล้วจากล้อที่เรียกว่าล้ออลอยมาเป็นแม็กแต่งนี่แต่ยางของเขาเนี่ยเป็นยางใหม่ยางใหม่พร้อมใช้เลย แล้วก็นะครับอย่างเจ้ารุ่นนี้ ความพิเศษอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าเมื่อเป็นรถครอบครัวส่วนใหญ่นะครับมันต้องสามารถสั่งเปิดประตูรุ่นนี้สั่งเปิดประตูแบบไฟฟ้าได้เพียงแค่คุณกดรีโมทเท่านั้นเอง ประตูก็จะเปิดรับความสวยงามของตัวรถอย่างเจ้าคันนี้นะครับเจ้าของเดิมมีการปรับเปลี่ยนจากเบาะสีเบจไปเป็นสีส้มเป็นสีคล้ายๆรถเบนซ์นี่ให้ความสวยงามนะครับให้ความสวยงามทั้งคันเลยนี่ไม่ว่าจะเป็นเบาะคนขับ ผู้โดยสารทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับนี่เรียกว่าสวยงามแล้วเจ้ารุ่นนี้เนี่ยสามารถเปิดประตูได้ทั้งสองฝั่งนะทั้งสองฝั่งเพียงคุณแค่กดนะเดี๋ยวลองกดฝั่งนู้น ก็เปิดได้มาเดี๋ยวไปดูทางด้านหลังกันแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูในห้องผู้โดยสารนะครับว่าผู้ขับขี่มีความพิเศษอย่างไรบ้างมาด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับนี่เลยมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังตกแต่งมาสวยงามเลยเป็นรถครอบครัวหรือ SUV ขนาดเล็กแต่ให้ความสวยงามแนวสปอร์ตอีกเช่นกันนี่นะครับแล้วก็มาพร้อมกับกล้องหลังที่ติดตั้งมาให้นะ กรณีเปิดนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะสังเกตได้นะครับรถคันนี้เนี่ยรถสวยรถบ้านรถเดิมๆจริงๆนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำจมน้ำหลายคนคงถามโอ้แล้วรถแบบนี้จะใส่สัมภาระได้เยอะเหรอก็สามารถพับเบาะไปได้ก่อนอื่นคุณต้องพับเบาะอย่างนี้ลงไปก่อนนี่แล้วก็ดึง นะครับก็จะคล้าย Fortuner นะเพราะว่าอย่างเราเห็นนะครับของตระกูลพวก Toyota Fortuner พวกนี้ก็จะพับเบาะขึ้นซ้ายขวาเพื่อเก็บสัมภาระหรือเก็บของนั่นเองก็จะสามารถพับในส่วนเดียวก็ได้หรือจะพับทั้งสองส่วนก็ได้ โอเคมาเดี๋ยวดูด้านหลัง รอบคันกันไปแล้ว เดี๋ยวไปดูทางด้านหน้านะครับว่ารถของเขามีอะไรบ้างในการ support ผู้ขับขี่ไปดูกันอ้าวโอเคครับมาเดี๋ยวบอกแล้วมาดูทางด้านหน้าอันดับแรกนะครับก็แผงด้านข้างนี้นะครับก็ใช้ในการควบคุมในส่วนของพับกระจกต่างๆนะครับปรับกระจกไฟฟ้าแล้วก็ส่วนนี้นะครับจะเป็นสวิตช์ในการควบคุมการเปิดปิดประตูเนี่ยไม่ต้องสั่งผ่านรีโมทก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าผ่านรีโมทเนี่ยกรณีที่เราไม่ได้อยู่ในรถแต่ถ้ากรณีที่เราอยู่ในรถนะครับผู้ขับขี่ก็สามารถกดเพื่อสั่งเปิดและปิดได้ซ้ายขวาแยกออกจากกันนี่ซ้ายขวาหรือถ้าป้องกันการเปิดจากด้านในเราก็สามารถปิดสวิตช์มันไว้ได้นะครับปิดสวิตช์มันไว้ได้นะครับหรือจะเปิดก็ได้โอเคนะครับมาในส่วนของความปลอดภัยรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของระบบถุงลมนิรภัยนะครับในผู้ขับขี่ก็คือที่พวงมาลัยแล้วก็ คอนโซลหน้าของผู้โดยสาร อีกส่วนหนึ่งในการ support นะครับที่ให้กับผู้โดยสารหรือครอบครัวก็เจ้ารุ่นนี้เนี่ยติดตั้งในส่วนของจอนะครับเป็นจอของ Pioneer นี่นะครับมีสวิตช์ปิดเปิดตรงด้านนี้นะครับแล้วก็ตัวจอจะเชื่อมต่อกับตัวเครื่องเสียงทางด้านหน้ารถที่เป็น Pioneer ด้วยเช่นกันตัวนี้ก็จะรองรับในส่วนของ USB AUX DVD เหมาะสำหรับกับครอบครัวที่บอกว่ามีลูกมีน้องนะครับหรือเดินทางไปเที่ยวไกลๆเบื่อก็สามารถเปิดหนัง เปิดการ์ตูนให้น้องๆได้ดูกันตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยนะครับรีโมทในการควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็นี่นะครับอีกรีโมทอีกหนึ่งตัวก็คือในการควบคุมมอนิเตอร์นะครับหรือตัวจอของรถยนต์นั่นเองให้ไปพร้อมสับนะครับพร้อมใช้กันเลยทีเดียวมาไล่มาในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของโหมดในการควบคุมในส่วนของแอร์นะครับรุ่นนี้เป็นแอร์แบบดิจิตอลให้เรียบร้อยแล้วก็แค่กดโหมดต่างๆได้เลยนะครับไล่ต่อมานี่นะครับยังไม่หมดต้องบอกว่า มีช่องใส่ของแต่ที่หายไปก็คือตัวนะครับคอนโซลตรงกลางตรงนี้ที่ในรถรุ่นนี้จะไม่มีนะครับแต่เขาเพิ่มจุดนี้มาก็คือที่วางแขนสำหรับผู้ขับขี่เวลาขับขี่ใกล้ๆก็สามารถวางแขนได้ ไล่ลงมานะครับก็จะเป็นพอร์ตในส่วนของต่อไฟ 12 โวลต์นี่นะให้มาเรียบร้อยเลย อ่ะนะครับก็บอกไปแล้วว่ารถคันนี้นะครับสวยงามพร้อมใช้ใครที่อยากได้รถครอบครัวขนาดเล็กราคาประหยัด ต้องไม่พลาดกับเจ้าคันนี้อ่ะอย่างที่บอกว่าราคาเก่า 489,000 บาทนะครับ 489,000 บาทแต่บอยรถบ้านปรับราคาพิเศษให้กับลูกค้านะต้นปี 2021 เหลือเพียง 459,000 บาทเท่านั้นแปลว่าคันนี้เนี่ยผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 8,000 บาทนะครับเท่านั้นเองใครสนใจนะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ 0982496545 หรือเบอร์พี่มอดหรือจะเป็นเบอร์น้องแอดมินที่อยู่ทางด้านล่างก็ได้นะวันนี้ฝากรถสวยๆกับเจ้า Honda FREED เครื่องยนต์ 1.5 ตัว E ปี 2011 ไว้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ปิดคลิปกันตรงข้างรถเลยเพื่อโชว์ความสวยของตัวรถภายในกันนั่นเองนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ